อ่าเชิญนั่งครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง ทำไมปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ปรบมือตามขาสัตว์ครับ ปรบไก่ ตามขาสัตว์ปรบไก่ ไก่มีกี่ขาลูก
สอง
อ่าปรบไก่ ปรบหมู อ่าเนี่ยปรบไก่ ปรบหมู ปรบงู เนี่ย
ไม่ไม่
อ่า จะต้องมีสตินะลูกนะโอเคครับเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนอ่ามองกระดานครับเดี๋ยวผู้เขียนชื่อ อัลกอริทึมคืออะไรอ่านพร้อมกันครับเด็ก
ทดสอบความรู้
ๆอ่าพร้อมกันครับ
อัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ไขปัญหาที่ลำดับขั้นตอนวิธีการแก้ไขปัญหา
เขียนไหมนี่
ได้โดยปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจน
อ่า เป็นการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบหรือเป็นขั้นตอนใช่ไหมครับอันนี้ตัวอย่างที่ครูเคยให้พวกเราทำไปแล้วนะครับเรื่องอะไรเอ่ย การต้มไข่ การทอดไข่ใช่ไหมครับจำได้ไหม
ใช่ จำได้ค่ะโอ้ย
อ่า ที่มีกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง นะครับ ต่อมานะครับ ทีนี้มาทบทวนความรู้ต่อมาการแก้ปัญหานะครับโดยอัลกอริทึม นะครับโดยการเขียน มีกี่แบบ จำได้ไหมลูกสามแบบ มีอะไรบ้างเรามาดู จำได้ไหม ที่ครูเคยพาเราทำไปแล้ว
เรียงลำดับ
อ่าอันนั้นเป็น ผังงานแต่อันนี้การแก้ปัญหาจะมีอยู่สามแบบต่อมานะครับ แบบด้วยรหัสหรือ pseudo code ก็คือ เป็นสัญลักษณ์เป็นลูกศรใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าที่บอกว่าเดินทาง จากบ้าน ไปถึงสวนสัตว์ หรือ
เดินทางไป
เดินทางจากบ้านยังไงให้ถึงเออเดินทางจาก โรงเรียนให้ถึงบ้านโดยใช้ สัญลักษณ์นะครับ คราวนี้มาดู นะจำตัวนี้ได้ไหม
ได้
อ่า ตอนนั้นมีกี่เส้ ทาง ทีนี้ต่อมานะครับที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเป็นการเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงาน นะครับหรือ flowchart ซึ่งมีอยู่สามแบบแบบที่หนึ่งคือแบบ
เรียงลำดับ
เรียงลำดับแบบที่สองคือแบบอะไรครับ
ทางเลือก
ทางเลือกแบบที่สาม
ทางซ้
แบบทำซ้ำหรือวนซ้ำนะครับอ่าก่อนที่เราจะมาเขียนผังงานเราต้องทำอะไรก่อนลูก เรามาดูความหมายก่อนนะครับ ความหมายนะครับของการแสดงขั้นตอนนะครับก็คือเป็นการเป็นผังนะครับแผนผังการแสดงขั้นตอนการทำงานครับซึ่งสามารถ ใช้แผนผังนี้ในการแสดงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับโดยแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงาน ทีนี้พอเราจะมาเขียนผังงานเราต้องรู้จักอะไรก่อน จำได้ไหมครับ ต้องรู้จักอะไรก่อนไหนใครตอบพูดได้บ้าง ต้องรู้จักอะไรก่อนครับ อ่าขั้นตอนมีอะไรอีก เราใช้อะไรเขียน
เริ่มต้นที่สุด
สัญลักษณ์ใช่ไหมลูกอ่าเรามาดูนะครับสัญลักษณ์ มีอะไรบ้างอ่า ซึ่งในวันนี้นะครับ ครูมีใบงานให้พวกเรานะครับในแต่ละกลุ่ม ไปศึกษา สัญลักษณ์ นะครับในการเขียนผังงานในวันนี้นะครับแล้วจำความหมาย ให้ได้นะครับ แล้วครูจะมีเกมให้พวกเราเล่นอ่าจุดเริ่มต้นถึงจุดที่สุดมีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นอะไรครับ
วงลี
วงรีอ่าจะต้องเขียนก่อนเสมอใช่ไหมลูกต่อมาสัญลักษณ์อะไรครับ
ทิศทางการดำเนินการ
ทิศทาง อ่าทิศทางเป็นลักษณะยังไงครับ
ลูกศร
อ่าเป็นลูกศร
ชี้ไปชี้มา
ต่อมาครับสัญลักษณ์ที่สามตามใบงานลูกใครรู้
การดำเนินการ
ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร process ใช่ไหมลูกอ่าเป็นสัญลักษณ์ของการดำเนินงานหรือกระบวนการดังนั้นครูจะพาพวกเราเล่นเกมโดยที่ครูจะ โชว์รูปสัญลักษณ์เสร็จแล้วให้แต่ละกลุ่ม ยกบัตรคำความหมายขึ้นมากลุ่มไหนยกก่อนได้คะแนนนะครับอ่าให้พวกเราช่วยกันจับ เอาพร้อม เริ่ม
ไปยกเลย
ยังครับมาดูเฉลยก่อน อ่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ
ทำไมทำไมทำไม
อ่าต่อไปไปครับ
เอาเอา
อ่า กลุ่มที่หนึ่งครับ เอาอ่านครับคืออะไรเอ่ย
ทิศทางการดำเนินงาน
ถูกไหมถูกไหมมาดูมาดูมาดูดูด้วยกันครับต้องไวนะครับต้องไว เป็นสัญลักษณ์โฟไลน์นะครับหรือว่าทิศทางในการดำเนินงานซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้อง เขาเรียกอะไร ใช้เป็นสัญลักษณ์ทิศทางในการทำงานนะครับว่า ผังงานของเราจะไปในทางไหนกลุ่มที่ หนึ่ง สิบคะแนน โอเคนะครับ พร้อม
เฉลยก่อน
เริ่ม อ่ากลุ่มที่หกครับรวดเร็วมาก
มาต่อ
คือสัญลักษณ์อะไรลูกถูกไหม
การดำเนินการการประมวลผล
หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า process นะครับเรามาดูเฉลย โอเคกลุ่มที่อะไรลูก
ที่หก
กลุ่มที่หกสิบคะแนนนะ
ต่อไปก็ได้ต่อไป
กลุ่มไหนที่ยังไม่ได้คะแนนเร่งรีบนะครับ
ต่อไป
อ่าเรามาดูต่อ ดูต่อครับ
การนำข้อมูล นี่เหรอ ได้แล้วได้แล้ว
ยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้นนะดูข้างหน้าครูนี่แหละมา อะไรลูก
ยก
เอาอ่านครับ
แล้ว
ฮะเพื่อนเขายก
เรามาเล่นไพ่กัน
อ่า ยกก่อนแล้วก็ถูกด้วยของพวกเรายกแล้วมันไม่ถูกนั่นน่ะดูดีๆนะมันคือสัญลักษณ์อะไรลูก
ผมยก
โอเคครับกลุ่มที่หนึ่งรางวัลอีกสิบคะแนนดูสิดูสิ
ใครอยากยกก่อน
สัญลักษณ์นี้นะครับ
ใครใคร ยก
ครูเน้นย้ำเสมอว่านะครับ
เริ่มแล้วมา
เวลาพวกเราเขียนผังงานจะชอบเขียนไม่ถูกนะครับเป็นสัญลักษณ์ decision หรือการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้นะครับอ่าสัญลักษณ์นี้มันจะมี
การอะไรเหรอ
เส้นทางออกไปยังไงลูกจริงหรือเท็จใช่ไม่ใช่ใช่ไหมครับอ่า โอเคเอาพร้อมต่อไปครับ ตั้งใจดีนะ หนึ่ง สองไป เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน มั่นใจเหรอว่าเธอถูก
ผมไม่มั่นครับ
อ่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
กลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้กลุ่มนี้ ถูกแล้ว อะไรลูกอะไรอะไร อ่าตอบลูกอ่าน จุดเชื่อมต่ออ่า ถูกต้องไหมครับ อ่าตรงนี้อ่ากลุ่มที่ สอง อ่าโอเคนะครับตอนนี้เหลือกลุ่มที่สี่ที่ห้านะดูถูกหน่อย โอเคนะครับ ต่อไป กลุ่มนี้ยกก่อนกลุ่มที่หนึ่งไวมากนะครับสิ่งที่พวกเรานะครับจะมาเรียนในวันนี้นะครับหลังจากที่พวกเราได้ทำกิจกรรม ในการหาความหมายในสัญลักษณ์ของผังงานเสร็จแล้วเรามาดูว่ารูปแบบของผังงานนะครับที่เราจะต้องได้เรียนนะครับในรูปแบบการเขียนผังงานแบบ flowchart แบบอัลกอริ ทึมมีอยู่สามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งคือ
รูปแบบลำดับ
อ่าแบบลำดับครับ กลุ่มที่เท่าไหร่ลูกสามเอาไปสิบคะแนน เอาไปละ ดีมากเลยกันดั้ม รูปแบบที่สองคือ
รูปแบบการเขียนผังงาน
นะ อ่ากลุ่มที่หกทางเลือกลูก แบบที่สามลูก
แบบ
อ่าแบบทำซ้ำอ่าได้ทุกกลุ่มเลยอ่า ตอบพร้อมกัน อ่า โอเค เรามาดูในแบบแรกลูก แบบแรกแบบลำดับ นะครับ แบบลำดับ มีลักษณะเด่นยังไงครับ
เรียงลงมาครับ
อ่าเรียงลงมากลุ่มไหนเอ่ย
หกครับ
กลุ่มที่หกเอาไปสิบคะแนนครับ อ่าเรียงลงมาครูถามต่อว่าในรูปแบบ แบบที่ แรกแบบลำดับมีสัญลักษณ์ของผังงาน
เริ่มต้นสิ้นสุดเริ่มต้นกระบวนการกระบวนการเริ่มต้น
อะไรบ้าง อ่าทีละกลุ่มทีละกลุ่มครับทีละกลุ่ม
กระบวนการ
อ่ะสรุปก่อนมีกี่สัญลักษณ์
สอง
กี่
สาม
อ่ะ
สาม
อ่ะสามมาคนนี้ตอบก่อนอ่ะคนนี้ตอบก่อนยกมือ อะไรบ้างลูก
มีกระบวนการมี colon line แล้วก็มี
อ่าถูกต้อง กลุ่มที่ สามสิบคะแนนครับ พวกเรามาดูด้วยกันนะครับแบบแรกแบบลำดับมีอยู่สามสัญลักษณ์ก็คือมี เริ่มต้นนะครับ อ่าสิ้นสุดแล้วก็ colon line ทิศทางแล้วก็สัญลักษณ์ process กระบวนการนะครับมีอยู่สามนะโอเคไหมครับ ต่อมาเรามาดูสัญลักษณ์อ่ารูปแบบที่สองนะครับเป็นรูปแบบทางเลือก อ่ามีสัญลักษณ์อะไรเพิ่มเข้ามาครับ
เงื่อนไข
อ่าเงื่อนไขกลุ่มที่หกตอบ กับกลุ่มที่ สามอ่า มีสัญลักษณ์เงื่อนไขเพิ่มเข้ามานะครับ
แล้วก็แล้วก็
อ่า แล้วก็จุดเชื่อมต่อโอเคดีมากกันนะ เราตั้งใจเรียนเป็นพิเศษแต่วันนี้นะ ปกติ โอเคครับ เรามาดูต่อมาสัญลักษณ์ ผังงานแบบสุดท้ายครับรูปแบบสุดท้าย แบบไหนครับ
แบบคำซ้
ทำซ้ำอ่า เป็นรูปแบบนะครับ
แบบคำซ้ำมีเงื่อนไข
อ่า หันหน้ามาหาครูก่อนกลุ่มที่ห้าหันหน้ามาหาครูก่อนลูก หันหน้ามาหาครูก่อน เร็ว เรามาดูต่อนะครับว่า ในแต่ละรูปแบบของผังงาน เรา จะเอากิจกรรมในชีวิตประจำวันของพวกเรามาเขียนยังไง อ่า แบบอันแรก ผังงานแบบลำดับครับกลุ่มไหนจะเป็น กลุ่มที่ยกตัวอย่าง เอาชีวิตประจำวันเข้ามาเขียนเป็นผังงานแบบลำดับครับ ยกมืออ่ากลุ่มที่สามยกก่อน
โอ้
ปรึกษากันก่อนไหมหรือว่าจะพูดเลย
เริ่มต้น
อ่ะให้ให้คิดก่อนว่าจะเอาเรื่องอะไรอ่าเรื่องอะไรแล้วก็
เรื่องโรงเรียน
อ่ะ
ไปโรงเรียน
อ่าเรื่องไปโรงเรียนอ่ะใครจะเป็นคนนำเสนอครับ อ่ะเชิญลูก อ่าตื่นนอน เก็บที่นอนก่อน อาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวโอเค ครับ ครับ อ่าแล้วก็สิ้นสุดโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่าอันนี้เป็น อ่าตัวอย่างในการใช้อ่านำเอากิจกรรมในชีวิตประจำวันของพวกเรามาเขียนเป็นผังงานแบบตั้งใจเรียนก่อนอ่า ในท้ายคาบในวันนี้นะครับในกิจกรรมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราได้เรียนรู้นะครับหนึ่งอะไรบ้างในวันนี้เรียนรู้อะไรบ้างครับ เรียนรู้อะไรบ้างเอ่ย สัญลักษณ์ของผังงานนะครับที่ ใบความรู้ที่ครูให้ไปมีกี่สัญลักษณ์ครับ
สาม
ฮะ มีแปดใช่เหรอ มีเก้าสัญลักษณ์นะครับมีเก้าสัญลักษณ์ตามใบงานนะ มีเก้าสัญลักษณ์เดี๋ยว ตั้งใจเรียนกันลูก แล้วในรูปแบบนะครับที่ครูสอนไปในวันนี้มีกี่รูปแบบเอ่ย
สิบสองแบบ
ฮะ
สิบสอง
สามรูปแบบกลุ่มที่สามตอบถูกลูก มีอยู่สามรูปแบบยกตัวอย่างเออรูปแบบที่หนึ่งคือ
แบบลำดับ
แบบลำดับแบบที่สอง
แบบทางเลือก
แบบทางเลือกแบบที่สาม
คำถาม
ทำซ้ำโอเคครับ ในชั่วโมงต่อไปครูนะครับจะให้พวกเรายกตัวอย่าง สถานการณ์หรือกิจวัตรประจำวันของพวกเราแล้วให้พวกเรานำมาเขียน ผังงานในรูปแบบต่างๆทั้งสามรูปปรบนก ปรบนกกระจอกเทศ ปรบจิงโจ้ หืม
โอ้
อ่า อ่าตั้งสตินะลูกนะโอเคครับสำหรับคาบนี้นะครับเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคาบหน้าโอเคครับหัวหน้าบอก
เรียนมาตรง เรียนมาทำความเคารพ